สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับคุณครูอีฟอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อในหน่วยหนูทำได้นะคะ เด็กๆจะมารู้จักเกี่ยวกับเอกลักษณ์และมารยาทของไทยอีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือการกราบนั่นเองค่ะ การกราบของเรานะคะในวันนี้จะมีด้วยกัน 2 แบบค่ะ แบบแรกนะคะนั่นก็คือการกราบพระ และอย่างที่สองนั่นก็คือ การกราบผู้ใหญ่ค่ะ การกราบของเรานั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง เราไปรับชมและลองฝึกปฏิบัติตามไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ ไปกันเลย
การกราบเป็นการแสดงความเคารพอย่างสูง แบ่งเป็นสองแบบคือ การกราบพระ หรือเรียกอีกอย่างว่าการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ และการกราบผู้ใหญ่ แบบที่หนึ่ง การกราบพระ หรือกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ เป็นการใช้อวัยวะทั้งห้าของร่างกายสัมผัสกับพื้นคือ หน้าผาก ซึ่งเป็นตัวแทนส่วนบน มือและข้อศอกทั้งสอง เป็นตัวแทนส่วนกลาง เข่าทั้งสอง เป็นตัวแทนส่วนล่างค่ะ สำหรับผู้ชายจะนั่งคุกเข่าปลายเท้าตั้ง ตัวตรง ปลายเท้าและส้นเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า เข่าทั้งสองข้างห่างกันพอประมาณ มือวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสอง นิ้วชิดติดกัน สำหรับผู้หญิง จะนั่งคุกเข่าปลายเท้าราบตัวตรง เข่าถึงปลายเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสอง นิ้วชิดติดกัน โดยการกราบจะแบ่งเป็น 3 จังหวะ จังหวะที่ 1 ยกมือขึ้นในท่าพนมมือ จังหวะที่ 2 ยกมือขึ้นไหว้ พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก จังหวะที่ 3 ทอดมือทั้งสองลงพร้อมกัน ให้มือและแขนทั้งสองราบกับพื้น พร้อมกับค้อมตัวลง ให้หน้าผากจรดพื้น ระหว่างมือทั้งสอง สำหรับผู้ชาย ศอกทั้งสองข้างต่อจากเข่า ราบไปกับพื้น หลังไม่โก่ง สำหรับผู้หญิง ศอกทั้งสองข้างค่อมเข่าเล็กน้อย ราบไปกับพื้น หลังไม่โก่ง โดยเราจะทำทั้ง3จังหวะให้ครบ3ครั้ง และยกมือขึ้นไหว้ ในท่าไหว้พระ ปล่อยมือลงวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสอง ในท่าเตรียมกราบ เรามาทบทวนการกราบพระหรือกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์กันนะคะ สำหรับผู้ชายในท่าเตรียม จะนั่งคุกเข่าปลายเท้าตั้ง นั่งบนส้นเท้าในท่าเทพบุตร ตัวตรง แยกเข่าเล็กน้อย มือทั้งสองวางที่หน้าขาทั้งสองของตนเองค่ะ สำหรับผู้หญิงในท่าเตรียม จะนั่งคุกเข่าปลายเท้าราบ นั่งบนส้นเท้าในท่าเทพธิดา ตัวตรง นั่งเข่าชิด มือทั้งสองวางที่หน้าขาทั้งสองของตนเองค่ะ โดยจังหวะที่หนึ่งเรียกว่า อัญชลี ทั้งชายและหญิงจะยกมือขึ้นประนมหว่างอก นิ้วชิดติดกัน เบนปลายนิ้วออกนอกลำตัวประมาณ 45 องศา ไม่กางศอก จังหวะที่สองเรียกว่าวันทา ทั้งชายและหญิงจะยกมือที่ประนมขึ้นพร้อมค้อมตัวลง ให้นิ้วหัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว นิ้วชี้แนบหน้าผาก และจังหวะที่สามเรียกว่าอภิวาท สำหรับผู้ชายจะทอดมือลงกราบ ศอกต่อเข่า ขนานไปกับพื้น หน้าผากแตะพื้น ระหว่างมือทั้งสอง หลังไม่โก่ง สำหรับผู้หญิงนะคะ จะทอดมือลงกราบ ศอกค่อมเข่า ขนานไปกับพื้น หน้าผากแตะพื้น ระหว่างมือทั้งสอง หลังไม่โก่ง สำหรับจังหวะจบนะคะ ทั้งชายและหญิงจะจบในจังหวะที่สองหรือที่เรียกว่าท่าวันทา โดยนิ้วหัวแม่มือจะอยู่หว่างคิ้ว นิ้วชี้แนบหน้าผาก แบบที่สอง การกราบผู้ใหญ่ หรือการกราบผู้มีพระคุณ ผู้มีอายุมาก และผู้ที่เราเคารพนับถือ ผู้กราบทั้งชายและหญิง จะนั่งพับเพียบ ทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกัน ให้แขนทั้งสองค่อมเข่าที่อยู่ด้านล่างเพียงเข่าเดียว มือประนมตั้งกับพื้น ค้อมตัวลง ให้สันจมูกแตะส่วนบนของมือที่พนม ในขณะกราบไม่กระดกนิ้วมือรับหน้าผาก และจะกราบเพียงครั้งเดียว ไม่แบมือนะคะ จากนั้นรวบมือเก็บวางไว้บนตักของตนเองค่ะ เรามาทบทวนการกราบผู้ใหญ่กันนะคะ ทั้งชายและหญิงจะนั่งพับเพียบ ทอดมือลงกราบ สันจมูกสัมผัสส่วนบนของมือที่ประนม กราบครั้งเดียวและไม่แบมือนะคะ เด็กๆจะเห็นแล้วว่า การกราบและการไหว้ถือเป็นเอกลักษณ์และมารยาทของคนไทย ที่แสดงให้เห็นถึงการมีสัมมาคารวะ และความอ่อนน้อมถ่อมตน ที่เมื่อใครได้พบเห็นก็ต่างเอ็นดูและชื่นชมกันอยู่เสมอ ดังนั้นแล้วนะคะ คุณครูยิบหวังว่าเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคน จะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ในเรื่องของการกราบและการไหว้ในวันนี้ ไปใช้อย่างถูกต้องและถูกวิธีกันด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้คุณครูยิปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ